ฝนตกอะเห็ดหูหนูก็เกิดพี่น้อง อืม ได้หมองละกำสองกำพี่น้องบ่ได้หลายคือเข้าเจ้าอุ้ย คุณน่ะ เอาเขาไปลุบลุบเขาไปอีกปลูกไว้อีกเนี่ย อืม นี่คอยสิได้หมองละดอกสองดอกไป โอ้บ่พอหลายคือเข้าเจ้าว่าพี่น้อง บ่คือน้ำมัน แม่กลม พี่กลมอันฝรั่งเศสเนาะ เพิ่นนั่น เอาใส่ละ เนี่ยก็เสียดายเด้ เพิ่นหลาย ขอได้มองละกรรมของข่อยนะพี่น้อง นี่ มันก็สิเป็นตะเกิดหลาย แต่ว่าเจ้าสิดูยางบ่สนดอกพี่น้องมีมีสุกอพี่น้องนี่อันได้ได้เกือบเครื่องกระเป๋าแล้วล่ะ นี่สิให้เบิ่งบ่ บ่ได้ให้เบิ่งดอกขี้ข้านพี่ บ่ได้เอาตะกร้ามามันเอากระเป๋ามา ได้เก็บเครื่องกระเป๋าแล้วล่ะพี่น้องได้มองเพราะว่าข่อยย่างมาตั้งแต่ท้ายสวนพุ่นนะพี่น้องมาแต่ไก่โพด มันก็เลยได้มองละนิดละหน่อยมาเติมกันหั่นนะ อืมมันบ่แม่นว่าอยู่หมองเดียวโอ้โลคือหมู่เขาเจ้าได้นี่แม่ไปแต่อ่อนซ่อนแนวนั้น อันนี้เฮา เฮียนเฮามันเกิดลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ อืม อันนี้ก็ขอนเห็ดทั้งล่มเก่าข่อยเด้นี่คือบ่เกิดแน่น เอ้ย ตกใจเบิดพ่อโตทากจิกโลด อ้าว อ้าวอ้าวฝนตก ข่อยกินยาแล้วล่ะพี่น้องก่อนข่อยสิมานี่ กินยาดักไว้อู้เห็ดอีหยังบัดนี้ เฮ้ยเห็ดอีหยังคืองามแท้โอ๊ยค่อยเสียก เห็ดอีหยังล่ะพี่น้อง อู้ยเป็นสันๆขึ้นคืองามแท้เบิ่งดู เห็ดอะไรจ๊ะ เห็ดอะไรนี่ อืมเฮาบ่ฮู้จักแต่ว่าคืองามคักแท้พี่น้อง อืม คืองามแต่เฮ้ยไปตะหมกแซ่บแท้พุ่นน่ะ แม่นเห็ดอีหยังล่ะบัดนี้ พุ่นน่ะ จักเป็นเห็ดอีหยัง ไปตะหมกแซ่บพะโล้พุ่นน่ะเว้ยพุ่นน่ะ มันก็เบิ่งบ่ออกดอกฝนเฮียงอัน ตกตกปานใดข่อยก็ย่างเลาะดอกพี่น้องอืมฝนตกลิ้น เลาะเข้าไป ไปไงว่าเจ้าสิย่างไปย่างเออข่อยสิย่างมาหาเห็ดอันหูหนูข่อยอยากกินเห็ดหูหนูอันสิแกงใส่หน่อไม้หน่อไม้ยังอยู่สองหน่อบ่อยู่หั่นตอนนี้โตนบ่พี่น้อง สิได้ไปอันร้านเอเชียอยู่ เบิ่งได้ละเบิ่ง ข่อยเฮ็ดจนแปลนพี่น้องเบิ่งแน่ นี่ข่อยเอามากองซะนี่แล้วก็เท่าที่แห้งข่อยมีเนาะ ข่อยขนมาแต่พุ่นข่อยก็มากองบัดนี้ข่อยก็ตัด ตัดต้นไม้ที่ว่ามันหกหกอยู่หม่องนี้พี่น้องถ้าถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปตลอดเนาะ หกว่ามันดงเสียหม่องนี้นั่นบัดนี้ข่อยตัดข่อยทำลาย นี่ จนว่ามาฮอดปานนี่พี่น้องเบิ่งติล่ะ ข่อยก็เงิดเจ้าของพ่อใหญ่ยังเงิดข่อยว่าว้าเจ้าคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้ ก็ดีแล้วเขาเฮ็ดให้เนาะแม่นบ่พ่อใหญ่ก็ว่าเออเขาก็บ่ได้ว่าหยังแต่เขาก็บ่ได้อยากให้เจ้าเฮ็ดปานนั้นเด้อเพิ่นว่า แต่ว่าก็มันห้ามเจ้าบ่ได้ดอกเจ้าเฮ็ดไปโลด อือเฮาเพิ่นห้ามเขาบ่ได้ดอกเพราะว่าข่อย ข่อยอยู่ซื่อๆบ่ได้พี่น้องแบบ มัน จักสิว่าดูหรือว่าสิว่าหยังข่อยก็แบบเออ ข่อยอยู่ซื่อๆข่อยก็แบบ มันก็เบื่อเบิดมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออพ่อใหญ่เลิกงานนี่ข่อยแล่นตำป่าโลดเด้ข่อยนี่บ่ายสามนี่ข่อยเข้าป่าโลดพ่อใหญ่มาข่อยแล่น ให้ข่อยเข้าป่าซะพ่อใหญ่โลดแล้ว อืม เห็ดอะไรจ๊ะ เห็ดอะไรจ๊ะ <laughs> เห็ดอะไรเหมือนจะเกิดเลยเนี่ย โอ้เห็ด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 นางรมเด้เนี่ย นี่นี่นี่เสียเห็ดนางรมพี่น้อง ตะเปะตะเปะขึ้นแล้วอ้าว พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะซา เอาละ เลิกงามยามดีมันก็คงจะเกิดให้เรากินแล้วนะ ก็ให้แดดอีกจักหน่อยข่อยว่าเด้มันอาจสิหึมโพดเนาะอืม เว้าอยู่ผู้เดียวในป่ากระเด็ด ฝนตกห้ำหัวเพิ่นโอ้ยแม่นอีหยังละบัดนี้เบิ่งนี่ เฮ็ดอีหยังกันละซัวสิย่างมาฮอดนี่พี่น้อง <laughs> ซัวสิย่างมาฮอดนี่ หมู่เพิ่นอันเบิ่งฮอดนี่บ่น้อ พี่น้องได้ยินเสียงฝนว่าฝนหนักไปก่อน ถ่ายเห็นถ่ายอันนี้เบิ่งดอกมาจังไดก็เลยมาบ่ถ่ายบ่ได้เด้มาแล้วก็เลย ปาดเห็ดพุ่นน่ะพี่น้อง เห็ดอีหยัง พี่น้องเบิ่งเห็ดหูหนูพี่น้อง พุ่นน่ะ เห็ดหูหนูอันหูหนูขาวบ่หรือจังได นี่เห็ดหูหนูขาวพี่น้อง มันบ่ได้เป็นวุ้นเด้พี่น้องมันเป็นเห็ดหูหนูอีหลีนี่ นี่เห็นบ่นี่ นี่นี่นี่เห็นบ่ นี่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  เห็ดหูหนูเลยนี่ ไปต้มจืดผู้มักต้มจืดน่ะเนาะ แต่ว่าข่อยนี่บ่มักโอ้ย มาเกิดแท้แนวคนบ่กินแหม เห็ดหูหนูขาวมันกระดอกกระเดียเฮ้ยเต็มคอนเลยพุ่นนะ เอาหัวเกียกอะ เห็นถ่ายคลิป กระโดดเข้ามอง นี่แหละพี่น้อง เบิ่งเห็ดอันนี้ว้ายเห็ดอะไรซาเห็ดอีหยังน้อบัดนี้ ซาเห็ดเกิดกากซากเลย แต่ว่าเห็ดนางอันนี้ก็โพดโพดดอกเนาะพี่น้องเนาะเออเออเออบ่ค่อยเสียก เห็ดอันนี้แม่ เห็ดหูหนูขาวไผสิมากินอยู่นี่ บ่กินแล้วเธอข่อยบ่กินเจ้าแล้ว เฮ้ยพุ่น ฝนตกเพิ่นก็เพิ่นก็เกิดดีเด้ถ้าฝนตกนะพี่น้อง แตกผู้โยขึ้นโลดดอกพุ่นน่ะเอ้ย เอาทายกันนะ ทายงามๆกันนะหมองนี่ เกิดดีพะโลพะงานเนาะ มึงเนี่ย อันแนวคนบ่มักแล้วเพิ่นเกิดคักอยู่ดอก ก็เกิดตามธรรมชาติเขาล่ะว่าเขาบ่ฮู้ว่าเจ้ามักบ่มักเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็เว้าซื่อๆตามภาษาข้อยนั่นล่ะ อืม อืม อย่าล่มเด้อฝนซื่อๆแต่ว่าอย่าล่มเด้ แต่ก็สิล่มนั่นล่ะสิได้เข้าบ้านแล้ว ย้านพ่อใหญ่ห้องนำ ฝนอันนั้นถล่ม สิย่างเข้าสิปีนขึ้นหัวคือเก่าหั่นตั่ว ได้มาทางนี้แล้ว พุ่นละ เต็มขอน <laughs> เฮ็ดอันนี้เต็มขอน โพดพ่อบ่ มาหาจอบเบิ่งเห็ดจอบเบิ่งปลาพี่น้องเอ้ย มันก็อันนั้นอยู่เด้มันเป็นซาเป็นซาขึ้นอยู่ในขอนขอนเก่าแก่เด้พี่น้องเปื่อยผุพังแล้วแสดงว่าเห็ดเดี๋ยวเห็ดก็เกิดแต่มั่งเนาะ อืมก็สิจอบอยู่นี่แหล้วของข่อยอยู่กับหม่องเนาะพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะสาดไป เฮ้ยมันล่มคักแท้ โอ้ยขอนนี่ก็แห้งคักบัดนี้ขอนนี่คือกันพี่น้อง มามาย่างมานี่กัน <laughs> พุ่นน่ะ โอ้ย โคตรพ่อบักหม้อบักโก ปาด เฮ็ดอันนั้น เห็ดหูหนู บ่เก็บเด้อพี่น้อง บ่เก็บเขาบ่เอา ผู้ผู้หนึ่งเขามาอันเขามาว่าให้ข่อยไว้พี่น้องว่าอัน อันแง่งอยู่หันละบ่เก็บจักเทียว่าสั่นอ้าวขอขอโทษเด้อขอขอประทานอภัยเด้อที่ทำให้ไม่สบายใจก็เลยวางสิล่ะพี่น้องก็ด่าแบบนิ่มๆหั่นละ <laughs> สะกิดบ่แม่นด่าดอกสะกิดแบบนิ่มๆเนาะ อันนั้นเจ้าเดือดร้อนหยังเจ้าบ่อยากเบิ่งเจ้าก็ผ่านไปเปียงเนาะเออข่อยก็บอกเลยว่า ข่อยนี่เฮ็ดคลิปข่อยก็สร้างรายได้เนาะข่อยก็อันเฮ็ดม่วนไปนำแล้วก็ได้เงินนำเด้ล่ะแม่นบ่ข่อยก็ขอบคุณที่เจ้าเข้ามาเบิ่งข่อยแม่นบ่ข่อยก็วางสิแล้วพี่น้องเออ อืมขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้คุณไม่สบายใจก็เลยว่า <laughs> เออข่อยก็แย่งอยู่นี่แล้วเออเรื่องของข่อยเนาะเออ